สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่ ไม่มีคู่ แต่คุณรู้แน่ชัดว่า ชีวิตนี้คุณมีแน่นอน แต่คุณและเขายังไม่ได้พบเจอกันนะคะ ใครที่เชื่อในเรื่องแบบนี้ เรามาดูกันว่า คู่ twin flame ของคุณ คู่ soulmate ของคุณที่ยังไม่ได้พบเจอกันน่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตดู อุ๊ย ออกมา <laughs> กระเด็นก็ออกมาเลย เอาเลยนะคะ 8 เหรียญ กำลังทำงานทำการค่ะ กำลังสร้างชีวิตสร้างอนาคตอยู่นะ คนคนนี้อยู่ในความมีฐานะที่มั่นคงพอสมควรแล้วนะคะ 8 เหรียญ ไปเรื่อยๆ ชอบทำงาน เป็นคนบ้างาน มุ่งมั่นแต่การสร้างชีวิตสร้างอนาคตที่มั่นคงของเขานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้เลย หรือบางคนอาจจะเป็นระดับ หัวหน้านะคะ หรือบางคนแม้แต่ ยังกำลังไต่เต้ากำลังเริ่มนะ แต่ว่าอนาคตเขาเนี่ยแบบ มีเงินมีทอง มีฐานะที่มั่นคงร่ำรวยแน่นอนค่ะ คนคนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเลย นะคะ แต่คุณจะสัมผัสได้ว่าคุณมี 8 ถ้วย เขาเพิ่งเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค ที่มันเหมือนทนกันมานานแล้วอะค่ะ เขาและคุณกำลังจะได้พบเจอกันนะคะ ถ้าใครเชื่อในปาฏิหาริย์ ถ้าใครเชื่อในเรื่องคู่นะคะ คุณและเขากำลังจะได้พบได้เจอกัน คนคนนี้มีแพลนแล้วว่าจะเดินทางมาที่เนี่ยมันเป็นการเดินทางทั้งหมด เดินทาง มาหาคุณตรงที่คุณอยู่นี่แหละ คุณอยู่ที่ไหนนะคะ เคล็ดลับก็คือขอให้คุณส่งพลังดีๆออกไปนะคะ พูดกับเขาตอนก่อนนอน หรือจะตอนตื่นนอนก็ได้ ระลึกนึกถึงเขาตอน สมมติว่าเป็นก่อนนอนแล้วกันเนาะ ให้คุณนึกถึงเขา ขอบคุณเขา ราตรีสวัสดิ์เขานะคะ และบอกเขาว่าคุณอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้นะคะที่รัก ขอให้คุณคิดถึงฉัน และขอให้คุณ มาพบมาเจอฉัน เข้ามาหาฉัน ขอให้คุณจำฉันได้ บอกเขาไปเลย อยากได้อะไร อยากทำอะไร บอกเขาก่อนนอนไปเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวปาฏิหาริย์จะเกิด อันนี้คือเคล็ดลับเลย สำหรับคนที่ต้องการคู่ที่จะมาพบเจอกันเร็วๆนะคะ นี่ เขาเป็นยังไง บอกแล้วว่าเขาอะสร้างชีวิตสร้างอนาคต เป็นคนที่เก็บออมเงินเก่งมาก เป็นคนใช้เงินนี่คือ คิดอย่างดีอย่างถี่ถ้วนนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่ ตั้งใจทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ให้สำเร็จนะคะ อะไรมันใช่เขาก็เดินออกมา คนคนนี้รู้สึกว่าให้ความสำคัญในการใช้ชีวิตมากๆ และตอนนี้เขาเป็นยังไงเหรอ เขาสร้างอนาคตค่ะ ความรักรู้สึกว่าจะยังไม่คิดเนาะ อ่ะ ถ้าเขาพบเจอคุณล่ะ เขาพบเจอคุณน่ะ โอ้โห สี่ไม้เท้า เขาก็ยังรู้สึกนิ่งๆ เขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ นิ่งๆนี่แหละ นะ เวลารักใครก็รักจริงเลย นะคะ สี่ไม้เท้า ไอ้สี่ดาบ คนคนนี้ล่ะค่ะ คู่ของคุณนี่แหละค่ะ ที่อยู่คนละฟากฟ้า อยู่คนละฟากฝั่ง อยู่คนละที่ เขากำลังเตรียมตัวค่ะ เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตคุณ และถ้าพบเจอคุณนะ คุณจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน เพราะคนนี้จริงจังมากๆ จริงจังมากๆ ถ้าเจอนะคะ ย้ำเลย ขอให้คุณได้พบได้เจอความรักของคุณโดยเร็วนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ